และนี่แหละ รถ MINI Cooper Clubman Multitone รถสไตล์ผู้ดีของค่ายมินิ
มันผู้ดียังไงวะเพื่อน
ก็นี่ไง ไฟท้ายธง Union Jack ไง แค่เปิดก็พอดีละผู้ดีอังกฤษ หรือจะเป็นประตูแบบตู้กับข้าว
โอ้โหตู้กับข้าวชื่อโคตร
เฮ้ย มันเป็นสไตล์คนไทยเขาเรียกกัน ชื่อที่เขาเรียกกันแบบสากลน่ะเขาเรียกว่า Split Door
หมายถึงมีสองประตู
อืม Split Door you know Split Door
โอ้ขอโทษจ้าขอโทษ
ประตูท้ายที่ไม่เหมือนใครเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และที่สำคัญมันไม่มีผลิตแล้วนะรุ่นเนี้ยรู้ไว้ซะ
พูดจบยังหรือมันมีดีแค่นี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับคุณลูกค้า นอกจากความผู้ดีแล้วเนี่ย มันก็จะมีดีไซน์ที่แบบขาว
อืมหมายถึงรถ
ครับ <laughs> เราพร้อมกับสี Nanook White และหลังคา multitone ที่
มันไล่กี่เฉดสี
ทั้งหมด สาม เฉดสี ไล่มาจากน้ำเงินฟ้าดำ
โอ้ยสวยงามสว่างคาตา
ใช่ มันไม่เหมือนใครแน่นอนบนท้องถนนเนี่ย กับชุดแต่งนี่นะ Piano Black และล้อแม็ก Net Spoke Black สิบเจ็ด
ดุ
นิ้ว
ดุดันไม่เกรงใจใคร แล้วมันราคาเท่าไหร่นะ
สองล้านห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท อันนี้รวม เอ็ม เอส ไอ ห้า ปีไปแล้วนะ
อือฮึไม่อยากขายราคานี้
ขายเท่าไหร่
สองล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพันบาทเอาไปเลย
เย่ถูกไปลุยจัด
คุ้มคุ้ม
คุ้ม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 